มันน่าจะเดินผ่านกันมาได้อยู่มั้ง ว่า โอ้โหมันช่างจ้าซะเหลือเกิน เฮ้ยนั่นไง Alpha Raptor ยิงหน้าไปเลย มาครบทุกตัวยัง ไม่งั้นเราวาดยับเลยเว้ย ไปเคลียร์ทางให้ เราจะใส่ Alpha Raptor กัน Alpha Raptor มันจับได้ปะวะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวเขาเจอรอบหน้าค่อยลอง โอ้ย นี่เสียตัวที่มึงฆ่ากู ถามจริงเหรอมึงติดบั๊กกับศพเงี้ยคิดดีเลยใช่ไหม ฮะ โอเคกูลากกองทัพมาฆ่ามึงโดยเฉพาะเลยนะ โอ้โหดูแม่งกินศพเลย เอาแม่งเลย จับมัน จับมันจับมันเข้าไป โอ้โห มาเต็มเลย ยำมันดีมากลูกเนาะดีมากลูกๆไหนมาดูซิ ผมได้จาก Alpha Raptor มั่งรอบนี้อุ้ยได้ที่ขุดอู้สวย ได้ยาอะไรไม่รู้ได้หัว raptor ได้เขี้ยวเหมือนเดิม ได้ธนูได้อะไรไม่รู้โอเคเหมือนเดิม ขอดูหน่อยซิว่าลูกๆผมบาดเจ็บแค่ไหน ใครบาดเจ็บสุด ดู โอ้ไอตัวนี้แม่งรับหน้านี่หว่าไอตัวนี้แบบ แบบแห้งแล้วน่ะ ไอดูคาโน่ ตัวไหนรับรับคอสุดวะน่าจะเป็นตัวตรงกลางอะ แรงจริง ไปบวกต่อเลย